คุณผู้ชมคะอย่างที่ย้ำกันก็คือแค่วันเดียวการเจรจาคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาก็จะมีขึ้นนะคะคือทั้งสองประเทศต่างก็เชื่อมั่นในทีมผู้แทนซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการของแต่ละฝ่าย ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการชายแดนฝ่ายไทยนำโดยอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญนะคะโดยทางประธานกรรมาธิการของทางกัมพูชานายลำเจียเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการชายแดนอายุ 55 ปีก่อนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงนี้เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชามาก่อนนะคะ
និងទឹកដី របស់យើង
นายลำเจีย
ក្រោម អធិបតេយ្យ ភាព
จบปริญญาเอกกฎหมายระหว่างประเทศจากลียงของฝรั่งเศสแล้วก็เคยเป็นอาจารย์สอนกฎหมายระหว่างประเทศมาด้วยใช้ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่ว
របស់យើង ដូច្នេះ វា ច្បាស់លាស់ណាស់ នឹង អាច កសាង ពី ប្រាសាទ ទឹកដី ប្រាសាទ តាមាន់តូច
ทางผู้เชี่ยวชาญด้านเขตแดนไทยกัมพูชามองว่าเป็นคู่เจรจาที่มีผลงานโดดเด่นเพราะเคยเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชามาหลายๆวาระแล้วค่ะ
ប្រាសាទ តាមាន់ ធំ និង ប្រាសាទតាក្របី ជា កម្មសិទ្ធិ របស់ យើង គឺជា របស់ ព្រះរាជាណាចក្រ កម្ពុជា យ៉ាង ពិតប្រាកដ
คนที่สำคัญมากคือรัฐมนตรีกิจการชายแดนที่สืบ
នៅក្នុង ថ្មភក់និង
ตำแหน่งสืบทอดมาจากท่านวาคิมฮงซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีชายแดนนะฮะคุณลำเจียเนี่ยขึ้นมามีบทบาทเป็นอย่างยิ่งในการทำเรื่องนี้เพราะเป็นวาระที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ปี 2003 ที่2023 ที่เขารับตำแหน่งครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จกับเวียดนาม 2024 ก็ประสบความสำเร็จกับลาวปีนี้ 2025 จึงต้องมาถึง ทีของไทยแล้วที่จะต้องไปเจรจาเรื่องเส้นเขตแดนครับ
มาดูทางฝั่งไทยค่ะหัวหน้าคณะฝ่ายไทยทูตประสาทวินิจฉัยเป็นอดีตเอกอัครราชทูตที่เรียกว่ามากประสบการณ์ประจำการมาหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาฟิลิปปินส์คูเวตแล้วก็ถูกพูดถึงมากในช่วงรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ตอนนั้นความสัมพันธ์ของไทยกัมพูชาค่อนข้างตึงเครียดช่วงปี 2552 นั่นเองตอนนั้นทูตประสาทท่านประจำอยู่ที่กรุงพนมเปญของกัมพูชาถึงขั้นถูกเรียกตัวกลับไทยนั่นเป็นมาตรการที่จะตอบโต้รัฐบาลกัมพูชาที่แต่งตั้งนายทักษิณเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาในตอนนั้นก่อนที่จะได้รับมอบหมายให้กลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมหลังจากที่นายทักษิณลาออกจากที่ปรึกษานะคะทีนี้ปี 2554 ก็ยังมีบทบาทในกรณีการยื่นหนังสือขออภัยโทษให้กับนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ที่ถูกจับในกัมพูชาด้วยนะคะทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยยืนยันว่ายังไงก็ตามมีความเชื่อมั่นมากในตัวของท่านทูตค่ะ
Background ของท่านเนี่ยก็ คือท่านเป็นคนที่ สำหรับกระทรวงแล้วเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเขตแดนดีที่สุดคนหนึ่งนะครับโดย ดูจากการทำงานนะครับท่านอยู่กรมสนธิสัญญามาโดยตลอด เป็นผู้อำนวยการกอง เขตแดนด้วยตัวเองนะครับเรียกว่าไงโตมาในกรมสนธิสัญญานะครับจนมาเป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญา แล้วก็ได้ออกไปเป็นเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญนะครับดังนั้นท่านมีความรู้ทั้งพื้นที่นะครับในฐานะเคยไปเป็นทูตและมีความรู้เชิงเทคนิคในฐานะที่เป็นนักกฎหมายและ มีความคุ้นเคยได้รับการยอมรับอันนี้สำคัญมากนะครับได้รับการยอมรับจาก ข้าราชการกรมสนธิสัญญานะครับในการที่จะนำทีมผมเรียนได้เลยว่าจริงๆกรมสนธิสัญญาก็อยากเป็นผู้คนที่อยากจะให้ท่านมาเป็นหัวหน้าทีมอันนี้นะครับ
ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านเขตแดนไทยกัมพูชานะคะได้แนะนำเรื่องการหารือ เจบีซี ว่านอกจากที่ไทยเนี่ยจะไปยืนยันไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกแล้วก็ยังต้องพยายามดึงกัมพูชาให้กลับมาอยู่ที่ข้อตกลงร่วม MOU ปี 43 ด้วย สุดท้ายถ้ากัมพูชายังยืนยันว่ายังไงก็จะไปศาลโลกไทยจะต้องทำอะไรมากกว่าการแสดงจุดยืนหรือไม่ลองฟังมุมมองของอาจารย์ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องเน้นย้ำเจตนารมณ์ของเราที่บอกว่าศาลโลกมิใช่กลไกระงับข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา การไม่รับอำนาจศาลโลกมิใช่เป็นเจตนาที่เราจะไม่ใช่สมาชิกที่ดีของสหประชาชาติ แต่เราอ้างสหประชาชาติกฎบัตรข้อ 33 ว่ากลไกระงับข้อพิพาทสามารถทำได้โดยวิธีอื่นๆ ซึ่งกัมพูชาก็เคยทำมาแล้วกับเวียดนาม และทำมาแล้วประสบความสำเร็จกับลาว มีเหตุผลอะไรที่กัมพูชาจะมาใช้กลไกอื่นที่ไม่ใช่ bilateral หรือการเจรจาทวิภาคี ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน เราต้องไปยืนยันสิ่งเหล่านี้ และทำให้ทั่วโลกเห็นว่ากรณีพิพาทที่เกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นผลจากการล้ำเข้ามาของกัมพูชาซึ่งผิดข้อ 5 ของ การทำ MOU 2543 และเราอาจจะขยายผลไปด้วยว่าการทำเช่นนี้เนี่ยไม่เป็นผลดีกับความสัมพันธ์ในภูมิภาค เราต้องทำให้กัมพูชาเห็นว่า พื้นที่บริเวณชายแดนเนี่ยเป็นเขตที่ไม่ใช่เพียงแต่เป็นเส้นเขตแดนระหว่างกัน แต่ยังเป็นพื้นที่ของการสร้างสิ่งผิดกฎหมาย และการสร้างผลกระทบในเรื่องไซเบอร์หรือเรื่องสแกมเมอร์ทั่วโลก ทั่วโลกต้องให้ความสนใจกับพื้นที่นี้เป็นพิเศษ ครับผม